สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment Review นะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ ธี่หยด สาม หลังจากเหตุการณ์สุดสยองในภาคที่แล้ว ยักษ์และครอบครัวเริ่มลงหลักปักฐานและใช้ชีวิตอย่างปกติสุข แต่แล้วความชั่วร้ายก็มาเยือน เมื่อจู่ๆยี่ น้องสาวคนเล็กของบ้านได้หายตัวไปอย่างลึกลับ ยักษ์จึงต้องร่วมมือกับยศ ยอด และจ่าประพันธ์ รวมไปถึงคนพื้นที่อย่างยักษ์ขินและกองมู พร้อมบุกไปยังบ่องสโนดเบียง ป่าชุมนุมผีอันแสนอันตราย เพื่อพาน้องสาวสุดที่รักกลับบ้านให้ได้ บอกกันตามตรงนะครับ ตัวผมเองเนี่ยไม่ได้เป็นแฟนตัวยงของธี่หยดเลยครับ ผมไม่เคยอ่านบทความในพันทิป ไม่เคยฟังเรื่องเล่าใน The Ghost Radio และก็ไม่เคยอ่านนิยายมาก่อน ดังนั้นผมจึงรู้จักธี่หยดผ่านฟอร์แมตของภาพยนตร์ขนาดยาวเป็นหลักนะครับ ซึ่งจะว่าไปแล้ว มันก็ไม่ได้เป็นหนังที่ผมโปรดปรานอะไรมากมายนัก แต่ในฐานะคนรักการดูหนัง การได้เห็นภาพยนตร์ไทยสักเรื่องหนึ่งประสบความสำเร็จด้านรายได้อย่างถล่มทลาย จนสามารถสร้างเป็นแฟรนไชส์ขึ้นมาได้อย่างเป็นรูปธรรมเนี่ย มันก็นับเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับวงการภาพยนตร์ไทยอย่างปฏิเสธไม่ได้นะครับ โดยภาพยนตร์เรื่องธี่หยดภาคแรกนั้นทำเงินอย่างมหาศาลมากกว่า ห้าร้อย ล้านบาททั่วประเทศ ขณะที่หนังภาคต่ออย่างธี่หยด สอง เนี่ยก็สามารถสานต่อความยิ่งใหญ่โดยการโกยเงินไปมากกว่า แปดร้อย ล้านบาททั่วประเทศ โดยตัวเลขที่บ้าคลั่งแบบนั้น การจะเข็นภาคต่อออกมาแบบปีต่อปีเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ยากเกินคาดเดามากนักครับแต่จุดเปลี่ยนสำคัญของธี่หยด สาม ก็คือ การเปลี่ยนตัวผู้กำกับภาพยนตร์อย่างคุณคุ้ยทวีวัฒน์วันชา ที่ดูแลโปรเจกต์มาตลอด สอง ภาค มาเป็นการกำกับร่วมกันของคุณนฤทธิ์ยุวบูรณ์และคุณธนเดชประดิษฐ์ อย่างไรก็ตาม ธี่หยด สาม เนี่ยยังคงได้คุณก๊อฟสรรัตน์กลับมาดูแลการเขียนบทภาพยนตร์ให้เหมือนกับ สอง ภาคแรก ซึ่งหลังจากได้ยนโฉมภาพยนตร์แบบเต็มๆแล้วนะครับ ผมบอกได้เลยครับว่าการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวเนี่ยมันส่งผลกับตัวหนังอย่างรุนแรงครับโดยส่วนตัวแล้วผมขอเรียกธี่หยด สาม ว่าเป็นภาพยนตร์แนว Action Adventure ที่ผสมด้วยกลิ่นอายความเป็นแฟนตาซี มากกว่าจะเรียกมันเป็นภาพยนตร์สยองขวัญนะครับ เนื่องจากเมื่อมองจากผลลัพธ์ที่ออกมาแล้ว เป้าหมายหลักที่ตัวหนังต้องการจะเป็นเนี่ย มันไม่ใช่การมอบความสมจริงให้กับเรื่องราว แต่เป้าหมายของมันคือการพาผู้ชมหลบลี้ออกจากโลกแห่งความเป็นจริงมากกว่าครับ โดยตัวละครทุกคนในเรื่องนั้นตั้งธงอย่างแน่วแน่ครับว่า พวกเขาจะต้องเดินทางไปยังบ่องสโนดเบียง ป่าลึกลับอันเป็นที่ชุมนุมของผี และเป็นดินแดนที่ห่างไกลจากองค์ความรู้ของผู้ชมอย่างสิ้นเชิง เพื่อจะช่วยเหลือน้องสาวคนเล็กของบ้านให้สำเร็จให้ได้นะครับ ซึ่งตลอดการเดินทางของพวกเขา มันก็เต็มไปด้วยชุดเหตุการณ์ที่พร้อมจะสร้างความคึกคัก อุดมไปด้วยความเหนือจริง และเปิดโอกาสให้กลุ่มตัวละครหลักเนี่ยได้ออกลีลาการใช้อาวุธ ไปจนถึงหมัดเท้าเข่าศอกของตัวเองกันได้อย่างต่อเนื่อง แต่ในทางกลับกัน มันก็แทบไม่เหลือเค้าโครงของความเป็นหนังสยองขวัญอีกต่อไปแล้ว กล่าวคือตัวหนังเนี่ยไม่สามารถสร้างความอกสั่นขวัญแขวน ความหวาดผวา หรือบรรยากาศอันชวนขนหัวลุกได้เลยนะครับ สิ่งเดียวที่ยังเหลืออยู่ก็คือ การกระตุกขวัญผู้ชมจนตกอกตกใจด้วยเทคนิคการใช้จัมป์สแกร์ที่แม้จะมาบ่อย แต่มันก็คาดเดาได้แบบแทบทุกครั้ง ซึ่งไม่ใช่แค่เพียงไม่น่ากลัวเท่านั้นนะครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าธี่หยด สาม เนี่ยมันไม่ได้ตั้งใจจะให้ตัวหนังเนี่ยออกมาน่ากลัวซะด้วยซ้ำครับ เพราะแม้ว่าจะมีผีและวิญญาณร้าย สลับหน้ามาปรากฏตัวกันนับสิบ ทั้งผีพรายน้ำ ผีโป่งข้าง ผีแฝด หรือกระทั่งผีชุดดำ อันเป็นคู่แค้นอันดับหนึ่งของตัวละครก็ตามทีนะครับ แต่กลับไม่มีผีตนใดเลย ที่สามารถสร้างความรู้สึกถูกคุกคามให้กับผู้ชมได้อย่างเป็นกิจจลักษณะ นอกจากนี้ ผีแต่ละตัวล้วนถูกวางบทบาทให้เป็นอุปสรรคเล็กๆ ที่ตัวละครเนี่ยสามารถเอาชนะได้โดยแทบจะไม่ต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณอะไรมากมายนัก แม้ว่าตัวหนังเนี่ยจะทำการตั้งเดิมพันเอาไว้ได้อย่างน่าสนใจ ว่าเครื่องรางของขลังจากโลกภายนอกนั้น ไม่สามารถใช้ปราบผีจากบ่องโสนดเบียงได้นะครับ แต่สิ่งที่ตัวละครทำเนี่ยก็เพียงแค่เปลี่ยนของศักดิ์สิทธิ์เดิมมาเป็นอุปกรณ์ชิ้นใหม่ก็เท่านั้นเองครับ ภายใต้ความยาวเพียง หนึ่งชั่วโมง สี่สิบ นาที ภาพยนตร์รีบพาตัวเองเข้าสู่เรื่องราวอย่างรวดเร็วครับ แม้จะมีการวางฉากหลังเอาไว้เป็นช่วง สาม ปีหลังจากเหตุการณ์ในภาพยนตร์ภาคที่แล้ว แต่ด้วยความลุกลี้ลุกลนทางการเล่าเรื่อง ทำให้ตัวหนังเนี่ยมันไม่หลงเหลือพื้นที่ให้กับตัวละครได้เติบโต หรือมีพัฒนาการที่แตกต่างไปจากเดิมเลยครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเหตุการณ์หลักของตัวหนังนั้นมันเกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆ ผู้ชมจึงรู้สึกเหมือนคลุกอยู่กับตัวละครที่ไร้การเปลี่ยนแปลง แม้ว่าหากนับเวลาจากภาพยนตร์ภาคแรก เหล่าตัวละครจะมีอายุเยอะขึ้นกว่าเดิมถึง หก ปีแล้วก็ตามครับ อีกหนึ่งจุดที่น่าสังเกตก็คือ การแนะนำองค์ความรู้ต่างๆในเรื่องให้กับผู้ชม โดยวิธีการหลักที่ตัวหนังเลือกใช้ คือการบอกเล่าทุกอย่างผ่านบทสนทนา ทั้งบทบาทหน้าที่ในครอบครัวและความฝันที่แท้จริงของตัวละคร ไปจนถึงการทำความรู้จักกับบ่องโสนดเบียง รวมไปถึงผีชนิดต่างๆที่อยู่ภายในนั้น ล้วนถูกเล่าออกมาจากการพูดคุยกันของตัวละครทั้งสิ้น แม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดอะไรนะครับ รวมถึงยังทำให้ผู้ชมเข้าใจถึงสารที่ต้องการจะสื่ออย่างครบถ้วน แต่หากว่ากันตามตรงแล้ว มันก็เป็นวิธีการที่ทั้งตื้นเขิน ไร้ชั้นเชิง และก็ไม่ได้เหมาะกับฟอร์แมตของความเป็นภาพยนตร์เท่าไหร่นัก อีกหนึ่งปัญหาที่ปรากฏอยู่อย่างแจ่มชัด คือตัวหนังไม่สามารถจัดการเส้นเรื่องของตัวเองได้อย่างถนัดมือมากนัก โดยธี่หยด สาม นั้น มันไม่ได้มีเรื่องราวที่ย่ำแย่หรือว่าน่าผิดหวังนะครับ ในทางกลับกัน เนื้อหาใจความของเรื่องเนี่ยมันมีความน่าสนใจ และก็สามารถดึงให้ผู้ชมเนี่ยเข้าสู่โลกที่ตัวหนังสร้างขึ้นได้โดยไม่ขัดเขิน แต่ตัวหนังกลับไม่สามารถประคับประคอง และก็มอบความต่อเนื่องให้กับเรื่องราวของตัวเองได้ โดยหลักนั้นเกิดมาจากการที่ตัวหนังเนี่ยมันมีเส้นเรื่องที่อยู่ในมือเยอะเกินไปครับ ทั้งภารกิจการตามหาน้องสาวของยักษ์ การพยายามหนีเอาชีวิตรอดของยี่ การเปิดตัวละครอย่างยักษ์ขินและก็กองมู รวมไปถึงการเล่าต้นกำเนิดของผีชุดดำ ทั้งหมดนั้นส่งผลให้ตัวหนังเนี่ยไม่สามารถจัดการทรัพยากรและก็เวลาของตัวเองได้อย่างเหมาะสม ผลลัพธ์ที่ออกมาจึงกลายเป็นว่า ตัวหนังนั้นมันเต็มไปด้วยชุดเหตุการณ์มากมายครับ แต่มันกลับไม่สามารถสร้างความเชื่อมโยงทางอารมณ์กับผู้ชมได้สำเร็จ ขณะที่การเฉลยเรื่องราวความเป็นมาของผีชุดดำ มันก็ไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรให้กับเรื่องราวในภาพรวมมากนัก มิหนำซ้ำนะครับ มันยังเป็นการสร้างความสับสนทางอารมณ์โดยไม่จำเป็น โดยแม้ว่าภูมิหลังของตัวละครเนี่ยจะมีความน่าเห็นใจก็จริงนะครับ แต่การที่ผู้ชมรู้สึกเห็นอกเห็นใจผีชุดดำเนี่ยมันกลับไม่ได้นำพาไปสู่อะไร อีกทั้งยังไม่ได้ลบล้างความชั่วร้ายของตัวละครลงเลยแม้แต่น้อย สิ่งที่ตัวหนังมอบให้ มันจึงกลายเป็นเพียงข้อมูลที่รู้แล้วก็จบกัน ไม่ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้น และกลายเป็นการกลับมาของตัวละครที่น่าเสียดายครับ จริงๆ แล้วตัวหนังมีงานโปรดักชันที่ดี โดยเฉพาะกับการยกพลไปถ่ายทำกันในสถานที่จริง ทั้งการเดินลุยป่า ข้ามแม่น้ำ แล้วก็บุกเข้าไปในถ้ำ ซึ่งต่างก็เป็นสถานที่ที่มันยากต่อการถ่ายทำ และก็ต้องทำงานแข่งกับเวลาด้วยกันทั้งสิ้นนะครับ โดยผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือ การมอบเสน่ห์และกลิ่นอายของภาพยนตร์ผจญภัยให้กับผู้ชมได้เป็นอย่างดี แต่สิ่งที่มันขาดตกบกพร่องไปสักหน่อย คือการกำกับศิลป์ที่สร้างสรรค์ กล่าวคือแม้ว่าตัวหนังเนี่ยจะนิยามฉากหลังของตัวเองว่าเป็นบ่องโสนดเบียง แต่ตัวหนังกลับไม่สามารถทำให้ผู้ชม สัมผัสได้ถึงเอกลักษณ์เฉพาะตัวของสถานที่แห่งนี้เลยครับ ภาพที่ออกมาจึงคล้ายกับป่าธรรมดาทั่วไป ไม่ได้มีอะไรพิเศษหรือว่าแตกต่างจนน่าจดจำ อีกหนึ่งปัญหาที่แสดงตัวออกมาอย่างชัดเจนก็คือการตัดต่อครับ ซึ่งเรียงลำดับสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างขรุขระ และก็ขาดความต่อเนื่องทางอารมณ์เป็นอย่างมาก ซึ่งในจุดนี้เนี่ยเราต้องย้อนกลับไปพูดถึงกระบวนการผลิตด้านอื่นด้วย ทั้งขั้นตอนการเขียนบทภาพยนตร์ การเตรียมงานสร้างไปจนถึงการถ่ายทำนะครับ ทุกกระบวนการที่กล่าวมาเนี่ยอาจจะไม่ได้คำนึงถึงความลื่นไหลราบรื่นทางการเล่าเรื่องมากพอ จนนำมาซึ่งปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในกระบวนการตัดต่อ เช่น การวางแผนการถ่ายทำที่ผิดพลาด จนทำให้เก็บภาพฟุตเทจมาได้ไม่ครบ หรือการจำเป็นต้องหั่นบางฉากทิ้งในกองถ่าย ด้วยเหตุผลบางประการเป็นต้นครับ ซึ่งบางปัญหาเนี่ยก็สามารถฝังกลบได้ด้วยการตัดต่อก็จริง แต่สำหรับบางปัญหามันก็หนักหนาเกินกว่าที่การตัดต่อเนี่ยจะแก้ไขได้นะครับ ตัวหนังจึงออกมามีอาการว้าวว้าแหว่งแหว่งแล้วก็ดูจะขาดอะไรสักอย่างอยู่ตลอดเวลา ก่อนที่ความยุ่งเหยิงเนี่ยจะทวีคูณขึ้นเป็นเท่าตัว เมื่อตัวหนังดำเนินมาถึงช่วงองก์ที่สาม ซึ่งเป็นช่วงไคลแม็กซ์ที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเยอะมากๆนะครับ ทั้งการเฉลยปริศนาที่เก็บงำมาตลอดทั้งเรื่อง การประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ ฉากแอคชั่น ความอบอุ่นกลมเกลียวของครอบครัว และฉากดราม่าเรียกน้ำตาของผู้ชมครับ โดยตัวหนังพยายามจะสร้างความช็อก และมอบความรู้สึกที่คาดไม่ถึงให้กับเรื่องราว แต่ผลลัพธ์ที่ออกมานั้น มันกลับไม่ได้สัมฤทธิ์ผลครับ เนื่องจากการจัดเรียงสถานการณ์ที่มันผิดที่ผิดทาง จนสร้างความสับสนทางอารมณ์ให้กับผู้ชมจนเกินพอดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อตัวหนังเลือกจะชี้นำอารมณ์ของผู้ชม โดยการประโคมดนตรีประกอบเข้ามาอยู่แทบจะตลอดเวลานะครับ ซึ่งแม้ว่าหากฟังโดยแยกส่วนออกจากกัน ดนตรีประกอบในหลายช่วงหลายฉากของเรื่องนั้น มันสามารถทำงานของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ แต่เมื่อโจทย์ระบุให้ต้องทำตัวเด่นอยู่ตลอดเวลา ดนตรีประกอบในบางฉากเนี่ยมันก็ได้กลายเป็นส่วนเกินที่สร้างความหงุดหงิดรำคาญใจซะแทนครับ โดยสรุปแล้วธี่หยด สาม ได้วางตัวเองเป็นทั้งปฐมบท รวมไปถึงบทสรุปด้วยในคราวเดียวกัน กล่าวคือตัวหนังได้พาตัวเองมาสู่การขมวดเรื่องราวทั้งหมดของผีชุดดำ แต่ก็เฉลยต้นกำเนิดของมันที่ผู้ชมเนี่ยสงสัยกันมาตลอดสองภาคที่ผ่านมาพร้อมกันด้วยนะครับ การแสดงของณเดชน์ คูกิมิยะ ยังคงมีเสน่ห์และก็โดดเด่นในบทของยักษ์ ซึ่งพร้อมจะทำให้ผู้ชมเนี่ยเลือดลมสูบฉีด ด้วยความห่ามชนิดไม่กลัวตายของเขา แต่คนที่ยืนหนึ่งจริงๆของเรื่องนี้ก็คือ น้องณัฐชา เจสสิก้า พาโดวัน ซึ่งน่าจะเป็นนักแสดงที่เจองานที่หนักที่สุดของเรื่องแล้วนะครับ ทั้งในเชิงของกายภาพที่ต้องวิ่ง ต้องหกล้ม แล้วก็ถูกลากไปมาอยู่กลางป่าลึก รวมไปถึงในเชิงของการแสดง ซึ่งตัวหนังได้กำหนดบทบาทของยี่เอาไว้ในฐานะร่างทรง ที่มีผีนานาชนิด สลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาเข้าสิงอยู่แทบจะตลอดทั้งเรื่อง โดยน้องนีน่าณัชชาเนี่ยสามารถมอบการแสดงที่ดีเกินวัยของตัวเองมากๆเลยนะครับ แต่นอกเหนือจากนั้นแล้ว ภาพรวมของตัวหนังเนี่ยยังมีปัญหาอยู่พอสมควร เนื่องจากธี่หยด สาม นั้น มันคับคั่งไปด้วยชุดเหตุการณ์ที่พร้อมจะสร้างความคึกคัก และกระตุกขวัญให้ผู้ชมเนี่ยต้องสะดุ้งตัวโยนนะครับ แต่สิ่งที่ตัวหนังขาดไปอย่างชัดเจน คือการสร้างเดิมพันทางอารมณ์ และการประคองเส้นเรื่องอันยุบยับซับซ้อน ให้มันเดินหน้าได้อย่างมีจังหวะจะโคนครับ จนสุดท้ายแล้ว ตัวหนังไม่สามารถทำให้ผู้ชมเนี่ยสัมผัสได้ถึงอันตรายจากการผจญภัยของตัวละครได้อย่างที่ควรจะเป็นครับ อย่างไรก็ตาม ในตอนจบของธี่หยด สาม ได้ทำการเปรยเบาะแสบางอย่างเอาไว้สำหรับการไปต่อในภาคที่สี่เอาไว้แล้วเรียบร้อย ส่วนมันจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่นั้น เสียงการตอบรับของผู้ชมจะเป็นคนตัดสินครับ ประเด็นตกผลึกในวันนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของภาพยนตร์ หากใครยังไม่ได้รับชม สามารถข้ามไปก่อนได้นะครับ และประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่องธี่หยด สาม ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ ความยุติธรรมไม่มีวันเกิดขึ้นได้จากการใช้ความรุนแรง ภาพยนตร์เรื่องธี่หยด สาม ได้พาผู้ชมไปสำรวจต้นกำเนิดของผีชุดดำ ซึ่งเป็นวายร้ายหลักของภาพยนตร์ทั้ง สาม ภาคนั่นเองครับ โดยก่อนที่เธอจะกลายร่างเป็นผีชุดดำผู้น่าเกลียดน่ากลัว เธอคือผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง ผู้ซึ่งถูกทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจครับ โดยเธอพยายามปกป้องลูกน้อยของตัวเองให้ปลอดภัยจากภาวะสงคราม แต่ทหารอังกฤษนายหนึ่งก็ได้มอบความล้มเหลวให้กับเธอด้วยกระสุนจากปลายปืนของพวกเขา จากการสูญเสียลูกตัวน้อย ทำให้หัวใจของเธอนั้นเต็มไปด้วยความเครียดแค้น เธอจึงประกาศตนอย่างชัดเจนครับว่า เธอจะยืนอยู่ด้านตรงข้ามกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และคุณงามความดีของมนุษย์ ผลพวงจากการแสดงออกแบบนั้นทำให้เธอเนี่ยถูกชาวบ้านในพื้นที่รุมประชาทัณฑ์อย่างรุนแรง ก่อนที่เธอเนี่ยจะลากสังขารของตัวเองไปยังศาสนสถานแห่งหนึ่ง และก็สังเวยชีวิตของตัวเองด้วยเปลวเพลิง เพื่อจะกลับมาจากความตายในฐานะผีชุดดำและสังหารมนุษย์ทุกคนที่เธอพบเห็น โดยจุดยืนของผีชุดดำนั้นมีอยู่สองข้อใหญ่ๆนะครับ หนึ่งคือเธอเนี่ยเกลียดสงคราม เนื่องจากสงครามนั้นทำให้เธอต้องสูญเสียลูกอันเป็นที่รักของตัวเอง และสองก็คือเธอเกลียดความรัก เนื่องจากมันเป็นสิ่งที่เธอเนี่ยไม่อาจจะปกป้องหรือว่าครอบครองได้ ซึ่งเมื่อมองจากคติที่เธอยึดถือ เราก็พอจะสรุปได้เหมือนกันนะครับว่า ผีชุดดำนั้นเป็นปฏิปักษ์ต่อมวลมนุษย์ทุกหมู่เหล่า โดยไม่สนว่าพวกเขาเหล่านั้นจะเป็นคนดีหรือคนเลว เนื่องจากมนุษย์นั้นเป็นผู้ที่สร้างความสูญเสียให้กับเธอนั่นเองครับ หลังจากกลับมาจากความตาย ผีชุดดำก็ออกล่าและก็สังหารมนุษย์อย่างไม่เลือกหน้า จนเธอเนี่ยได้กลายมาเป็นสัญลักษณ์ของความเกลียดชัง ความรุนแรง ความเครียดแค้น และพลังแห่งความมืดที่ไร้ซึ่งมนุษยธรรม แต่เมื่อถึงจุดหนึ่ง ผีชุดดำก็ได้พลาดท่าและก็ถูกพระอาจารย์เนี่ยทำพิธีสะกดวิญญาณเอาไว้ เพื่อไม่ให้เธอได้แผลงฤทธิ์อีกนะครับ ก่อนที่วงจรของความรุนแรงจะถือกำเนิดขึ้นอีกครั้ง ในช่วงยุคสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อกองทัพญี่ปุ่นเดินหน้าเข้ามายังประเทศไทย และบังคับให้ชาวกะเหรี่ยงในพื้นที่นั้น ไปเป็นแรงงานทาสเพื่อผลิตรางรถไฟให้กับพวกเขา ซึ่งนั่นก็ทำให้ชาวกะเหรี่ยงเนี่ยต้องเสียชีวิตไปเป็นจำนวนมาก ทั้งจากการใช้แรงงานเกินควร และการขัดขวางต่อต้านกองทัพญี่ปุ่น นั่นจึงทำให้แม่เฒ่ามาแว ผู้นำของชุมชนกะเหรี่ยง ผู้ซึ่งอยากจะปกป้องเผ่าพันธุ์ของตัวเอง ตัดสินใจปลุกชีพผีชุดดำขึ้นมาจากการหลับไหล โดยหวังว่าผีชุดดำเนี่ยจะช่วยปลดปล่อยชาวกะเหรี่ยงจากความยากแค้น และสังหารกองทัพญี่ปุ่นแบบถอนรากถอนโคนครับ แต่จุดยืนของผีชุดดำนั้นไม่เคยเปลี่ยนแปลงไป เธอเลือกสังหารทุกคนที่ขวางหน้า ไม่เว้นแม้แต่ชาวกะเหรี่ยงและแม่เฒ่ามาแว ซึ่งเป็นคนคืนชีวิตให้กับมันครับ เมื่อมองจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สิ่งที่ภาพยนตร์เรื่องธี่หยด สาม สะท้อนออกมาอย่างชัดเจนก็คือ เมื่อระบบกฎหมายและระเบียบบ้านเมืองไม่สามารถมอบความยุติธรรมให้กับประชาชนได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อตัวหนังเลือกจะโฟกัสไปที่ชนกลุ่มน้อยอย่างชาวกะเหรี่ยงซึ่งไม่แม้แต่จะสามารถมีตัวตนในสารระบบของรัฐได้ด้วยซ้ำนะครับพวกเขาต้องตกอยู่ในสภาวะอับจนหนทางและไร้หลักพึ่งพิงเมื่อเป็นเช่นนั้นมนุษย์ทุกคนย่อมจำยอมที่จะหันหน้าเข้าหาด้านมืดรวมไปถึงการใช้ความรุนแรงเพื่อจะเอาชนะความไม่ยุติธรรมที่เกิดขึ้นกับเผ่าพันธุ์ของตัวเองครับแต่ในท้ายที่สุดแล้วทั้งแม่เฒ่ามาแวและก็ชาวกะเหรี่ยงทุกคนเนี่ยต่างก็ต้องพบเจอกับชะตากรรมเดียวกันนั่นคือการกลายเป็นวิญญาณผู้รับใช้ผีชุดดำอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ในมุมหนึ่งจะมองว่าเป็นการรักษาเผ่าพันธุ์ของตัวเองโดยความเป็นอมตะจากสถานะวิญญาณที่ผีชุดดำมอบให้มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดซะทีเดียวครับแต่ในอีกแง่หนึ่งมันก็นับเป็นการเรียกร้องความยุติธรรมด้วยวิธีการที่ผิดและสะท้อนความจริงที่ว่าความรุนแรงไม่เคยนำมาซึ่งความยุติธรรมครับผู้ที่ตัดสินใจเดินหน้าเข้าสู่วังวนของความรุนแรงแม้ว่าจะตั้งต้นด้วยเจตนาที่ดีงามเพียงใดแต่เมื่อถึงจุดหนึ่งพวกเขาก็จะกลายสภาพเป็นสิ่งที่ตัวเองรังเกียจและเป็นฟันเฟืองในการขับเคลื่อนวงจรของความรุนแรงให้มันยังคงดำรงอยู่ต่อไปอย่างไม่สิ้นสุดการที่แม่เฒ่ามาแวรวมไปถึงชาวกะเหรี่ยงทุกคนได้กลายร่างเป็นวิญญาณร้ายมันก็ได้สื่อสารโดยตรงถึงมนุษย์ผู้ซึ่งถูกกลืนกินโดยความโกรธแค้นจนค่อยๆสูญเสียความเป็นมนุษย์ของตัวเองไปในท้ายที่สุดครับและที่สำคัญก็คือชาวกะเหรี่ยงทุกคนเนี่ยก็ไม่ได้รับความยุติธรรมที่ตัวเองต้องการอีกทั้งยังต้องสูญเสียชีวิตและก็เผ่าพันธุ์ของตัวเองไปอย่างไม่มีวันกลับกว่าที่จะตระหนักได้ว่าความรุนแรงนั้นไม่อาจจะนำมาซึ่งความยุติธรรมเมื่อนั้นทุกอย่างก็ไม่อาจจะกู้คืนได้อีกต่อไปครับสุดท้ายนี้หากเรามองในเชิงสัญลักษณ์ผีชุดดำนั้นสามารถถูกปลุกชีพขึ้นมาได้ทุกเมื่อตราบที่มนุษย์นั้นยังคงดำรงเผ่าพันธุ์ของตัวเองเพราะดินแดนที่ไร้ความยุติธรรมซะยิ่งกว่าบ่องโสนดเบียงก็คือสังคมในโลกแห่งความเป็นจริงของเรานั่นเอง ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment รีวิวในวันนี้นะครับก่อนจากกันไปครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment เอาไว้ในทุกช่องทางที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับและหากใครที่ต้องการจะเข้ามาพูดคุยกับ Filmment นะครับทุกท่านสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ในกลุ่ม Open Chat ทาง ไลน์ ครับทุกท่านสามารถ search คำว่า Filmment แล้วกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับและหากใครต้องการจะสนับสนุน Filmment นะครับทุกท่านสามารถกดปุ่ม Super Thanks บน YouTube รวมถึงกดสมัครสมาชิกได้ด้วยเช่นกันครับใน อี พี หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ